ห้านาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP! FIFA Online สี่ Anniversary เทศกาลความสุข สนุกทุกสนาม แจกหนักจัดเต็มกันได้ที่ FIFA Online สี่ เกมฟุตบอลออนไลน์ฟรีบน พี ซี และมือถือได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เรียลแฟนจัดให้ท่านไหนสนใจไปชมเกมยูโร สองพันยี่สิบ รอบชิงชนะเลิศ ติดขอบสนามที่เวมบลีย์สเตเดียม พร้อมผจญภัยลุยแดนผู้ดี สถานที่ปักหมุดที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็น โทรเลย ศูนย์ หก สี่ ห้า สาม ห้า หก สอง สอง ห้า หรือแอดไลน์ได้เลยที่ แอท เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า ด่วนจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงยูโรซีซั่นติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเทศกาลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ ใครที่เป็นสายลุยฟุตบอลแบบเข้มข้นทุกคืนอย่าลืมครับ แอดไลน์ไปได้เลยครับที่ แอท แนทดูบอลครับ และแล้วนักเตะยูไนเต็ดก็กลับบ้านกันมาอีกสองคนนะครับ นั่นก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดส แล้วก็เดียโก้ ดาโล เอ๊ะจริงๆ ควรจะต้องมีโดกลับบ้านด้วยไหมฮะ แต่ว่าโดกลับบ้านในที่นี้ไม่ได้หมายถึงโรนัลโดจะกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่หมายถึงโรนัลโดเนี่ยต้องกลับบ้านจริงๆ เพราะว่าทีมชาติโปรตุเกสก็ยุติภารกิจป้องกันแชมป์ยูโรไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าดันไปเจอสุดยอดลูกยิงของตะกองอาซาวิงแบ็กของเบลเยียมเข้าไปนะครับ ในเกมที่ชาปาลินยามิดฟิลด์จากสปอร์ติ้งลิสบอนที่แฟนผีหลายคนอยากได้เนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงด้วยนะครับปาลินยาได้ลูกหนักเบียดปะทะเควินเดบรอยแล้วก็โรเบลูลูกากูได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงครึ่งหลังครับส่วนเกมคู่แรกระหว่างเนเธอร์แลนด์กับเช็กท่ามกลางความผิดหวังของทีมเนเธอร์แลนด์ที่ต้องตกรอบไปนะครับ ฟอร์มของดันเซล ดุมฟรีสแบ็คขวาจากพีเอสวีไอนด์โฮเฟนก็น่าจับตามองมากครับ ถ้ายูไนเต็ดตัดสินใจจะปล่อยเดียโก้ดาโลไปจากทีม แล้วก็ดึงตัวเคนชิปเปียมาร่วมทีมไม่ได้นะครับ ดุมฟรีสเองก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าทีมไม่ได้มีข่าวกับดุมฟรีสมากนักในเวลานี้ครับ พูดถึงดาโลกับโอกาสการเล่นเป็นตัวจริงในนัดสำคัญนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเล่นเกมรับได้ดีขึ้น อ่านเกมตัดบอลจากฝั่งเบลเยียมได้หลายครั้งนะครับ แล้วก็เล่นด้วยสมาธิที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ จุดที่ยังต้องปรับก็คงจะเป็นเรื่องของการออกบอล การครอสบอลที่ยังไม่เข้าเป้า จ่ายบอลเสียให้กับฝั่งเบลเยียมไปหลายครั้งนะครับ ซึ่งเรื่องของการออกบอลเนี่ยก็ถือเป็นจุดที่ต้องปรับแก้ของดาโลตั้งแต่สมัยยังไม่ย้ายไปเล่นให้กับเอซีมิลานนะครับ อย่างไรก็ตามถ้ายูไนเต็ดเอาดาโลกลับมาใช้เนี่ยพวกเขาก็จะได้แบ็คขวาที่เล่นเกมรับสมกับเป็นแบ็คจริงๆกลับมา ขณะที่บรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยลอริเวลผู้สื่อข่าวจาก The Athletic นะครับก็ชื่นชมเขาว่าลงมาทำงานหนักเพื่อโปรตุเกสทุกอย่างเลย แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่เป็นใจนะครับสถิติที่น่าสนใจและก็น่ายกย่องคือตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยบรูโน่ลงสนามไปถึง แปดสิบห้า เกมทำไป สามสิบเก้า ประตูกับอีก ยี่สิบสาม แอสซิสต์ครับ นักเตะที่ลงเล่นตลอดทั้งปีเกือบ หนึ่งร้อย เกมเนี่ยสมควรจะได้พักบ้างแล้วล่ะครับ อย่างน้อยก็ก่อนที่ปรีซีซั่นจะเริ่มนะฮะบรูโน่ก็น่าจะได้มีเวลาพักสักราวครึ่งเดือนครับ ก็ขอให้บรูโน่ได้ไปชาร์จแบตอยู่กับอานาปินโยภรรยาแล้วก็ลูกๆอย่างเต็มที่ น่าจะได้กลับมาเป็นสุดยอดเพลย์เมคเกอร์ให้กับทีมอีกครั้งนะบรูโน่ เห็นทีศึกปะทะคารมระหว่างลุคชอกับโจเซ่มูรินโญ่จะไม่จบลงง่ายๆนะครับหลังจากล่าสุดลุคชอก็ได้ออกมาตอบโต้นะมูที่บอกว่าเขาเตะมุมได้ไม่ดีโดยที่ถามกลับไปว่าไม่รู้ทำไมนะมูต้องมุ่งเป้ามาที่การวิจารณ์เขาแทบจะตลอดเลยคือชอเองก็เข้าใจนะครับว่านะมูทำหน้าที่เป็นนักวิจารณ์ก็ต้องวิจารณ์อยู่แล้วนะฮะแต่ชอก็เชื่อว่าตัวนะมูเองเนี่ยก็มีความคิดเชิงลบต่อชอเต็มไปหมดแต่ชอเองก็จะมองผ่านไปครับนะมูอยากจะพูดอะไรก็พูดไปอยากจะวิจารณ์อะไรก็วิจารณ์ไปเลยแต่ชอก็จะพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ครับเผื่อใครงงนะครับเมื่อก่อนนมูก็เคยวิจารณ์ชอออกสื่อว่าเยอะตอนที่ยังคุมยูไนเต็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลร่างกายของชอหรือว่าวิธีการเล่นในสนามก็ตามแต่ถ้ามันจะปลุกไฟให้ตัวชอเองเนี่ยยกระดับฝีเท้าตัวเองขึ้นไปอีกโดยเฉพาะการเปิดลูกเตะมุมด้วยก็เอาเลยฮะเปิดให้แม่นเหมือนเบคแฮมไปเลยนะน้องชอนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับทีมชาติอังกฤษจะลงสนามพบกับเยอรมนีในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะฮะซึ่งเวนรูนี่ตำนานดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสิงโตคำรามเนี่ยก็แสดงความเห็นนะครับว่าแกเรต เซาเกตน่าจะลองใช้เจดอนซานโชกับมาคัสแรชฟอร์ดลงสนามร่วมกันในนามทีมชาติสักทีครับสาเหตุคือซานโชเนี่ยรู้ดีกับการเผชิญหน้ากับนักเตะเยอรมันอยู่แล้วเพราะว่าเล่นในบุนเดสลีกานะฮะส่วนกองหลังเยอรมันก็ลอยสูงครับซึ่งก็น่าจะเป็นโอกาสของแรชฟอร์ดที่มักจะชอบชิงจังหวะเล่นงานหลังลายเกมรับคู่ต่อสู้อยู่แล้ว กองหลังของอินซีเล็กเนี่ยก็จะไม่กล้าดันสูงมากเพราะว่าจะกลัวเกมโต้ของแรชฟอร์ดนั่นเองครับสำหรับดีลของซานโชกับยูไนเต็ดตอนนี้ก็รอเพียงแค่การยืนยันจากผู้สื่อข่าวระดับสูงอาทิฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งเกี่ยวกับการปิดดีลอย่างเป็นทางการนะครับโดยจากการรายงานของรูนักริกเทนสื่อ tier หนึ่งกระบอกเสียงของดอร์ทมุนด์ระบุแล้วนะครับว่าดีลน่าจะปิดตัวลงที่ตัวเลขราว เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือว่า เก้าสิบ ล้านยูโรจากนั้นยูไนเต็ดก็จะมุ่งเป้าไปที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กต่อซึ่งโรมาโน่ก็เชื่อว่าเป้าหมายต่อไปก็จะยังอยู่ที่ราฟาเอล วารานหรือว่าเปาตอเรสนะครับโดยที่เวลานี้โรมาโน่ไม่ได้พูดถึงชูสคุนเดในตำแหน่งปราการหลังตัวกลางแล้วนะฮะก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากดีลซานโชแล้วยูไนเต็ดจะเดินหน้าปิดดีลใครเป็นรายที่สองครับปิดท้ายที่ข่าวเมื่อคืนนะครับที่แฟนผีปลื้มกันใหญ่เลยครับเมื่อรายงานจากโมฮัมเหม็ดบูฮาฟซี่ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก อาร์ เอ็ม ซี Sports สื่อฝรั่งเศสระบุว่ายูไนเต็ดให้ความสนใจเอดูอาโด กามาแวงกากองกลางจากแรนส์ที่เวลานี้เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้นักเตะต้องการจะไปที่เรอัลมาดริดนะครับแต่ก็อย่างที่ทราบคือราชาชุดขาวเนี่ยติดปัญหาในเรื่องสภาพคล่องนะครับนอกจากนี้เป้าหมายของนักเตะก็อยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเพราะว่าไม่ต้องย้ายประเทศนะครับก็ได้เล่นที่ฝรั่งเศสเหมือนเดิมแต่สำหรับยูไนเต็ดเนี่ยพวกเขาสนใจแน่นอนนะครับแล้วก็เตรียมพูดคุยกับเอเย่นชื่อดังอย่างโจนาธานบาร์เน็ตเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงกามาแวงก้ามาเสริมทีมครับโดยที่โรมาโน่ระบุว่าแรนส์จะตั้งค่าตัวกามาแวงก้าอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ซึ่งก็สูงสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวนะครับแต่พวกเขาก็เชื่อว่า ต้องมีสักทีมที่กล้าทุ่มเงินจำนวนนี้เพื่อเอาตัวนักเตะไปโดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับยูไนเต็ดเนี่ยทีมต้องการข้อสรุปเกี่ยวกับอนาคตของปอป็อกบา ถ้าเจ้าป๊อกต้องการย้ายทีมจริงเนี่ยกามาแวงก้าที่โดดเด่นด้านการเชื่อมเกมตัดเกมแล้วก็แก้ press เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทีมเลยนะครับ เพราะว่าแน่นอนนะครับเจ้าตัวคืออนาคตตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสอยู่แล้ว กามาแวงก้าคือนักเตะที่แฟนผีอยากได้กันเยอะครับแม้ว่าตัวนักเตะเนี่ยจะไม่ได้มองยูไนเต็ดเป็นเป้าหมายแรก แต่ว่าตลาดซื้อขายเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดกับดูบอลกับแนทนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับสายลุ้นฟุตบอลทุกคืนครับ ถ้าคุณอยากจะเฮไปกับพวกเรา แอดไลน์ไปเลยครับที่ แอท ไซน์นัดดูบอลนะครับ ส่วนใครอยากจะรู้จักเพื่อนใหม่ครับ Tier One Club Open Chat ยินดีต้อนรับนะครับ ตอนนี้สมาชิกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ท่านแล้วนะครับ ผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ กดไป add เข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ Real Fan Travel and Sports